นี่ไงคะ เวลานะคะไม่มีนะคะ มันดูดีไปหมดนะนะคะ พูดก็เพราะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะก้มหัวให้ตลอดเวลาไอ้ที่ก้มหัวนี่ไม่ใช่ว่า ก้มหัวพอยอมแพ้นะคะ รู้จักมีสัมมาคารวะเขาเรียกว่าก้มหัวนะคะเออแต่พอ มีขึ้นมา ลอยหน้าลอยตาค่ะชูคอค่ะยิงพยองค่ะนะคะอืม ก็ใช่ไงคุณบุญชูเราสงสาร ตรงนี้ไงฮะ I love you สวัสดีนะคะเราสงสารตรงนี้ เราอยากได้ตรงนั้นน้ำตาลเปรี้ยวก็ยังพูดเลยนะคะโอ้ยกูนางห้องไห้อันน้ำเสือแดงๆหั่นน่ะ พี่เจ๊ก็ไห้น้ำเสือแดงๆหั่นล่ะน้องน้ำตาลเปรี้ยวจ๋า <laughs> เอาหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยโอ้ยโดดเดี่ยวเดียวได้ซาเหลือเกินน่าฉงชานซาเหลือเกินโอ้ยปาดน้ำตา เออบ่อยู่คือกับมา เฮ็ดเซเวเซเวเซเวอยู่อย่างยังยายโอ้ยปาดน้ำตาเฮ้ยปาดน้ำตาเว้าย้ำไหนก็น้ำตาไหลเอ้ยเหลือตนเด้พี่น้องปองป่าย เฮ้ยชีวิตคือมาเศร้ามาหมองเต้ เอ้ยอุ้ยเนาะอืม
น้ำตาตกในเลย น้ำตาตกในเลย
เอฟ ซี แม่แม่อืมผู้ลังคนกระเป๋าฉีก อืมนะ ผัวด่า อืม นะคะ บางคนก็แยกทางกับครอบครัวก็มีลูกด่าก็มีนะคะลูกไม่ให้เขาเงินค่าขนมก็มี <laughs> บ่เสียดายอีหลีคุณบุญยู มันเริ่มไปแล้วเพราะว่าตอนนั้นเขาตั้งใจอย่างแห้งเขามีความตั้งใจดีนะคะเรามีเรามีจุดประสงค์ของเรานะคะเราตั้งใจดีเออเราอยากจะช่วยนะคะเอออะไรบ้างล่ะอืมนะคะนู่นนี่นี่นั่นตั้งแต่สมัยอีมะลึกกึกกือนะคะอีมะลึกกึกกือนี่ก็โอ้โหนะคะปันว่าเวียนเทียนค่ะพี่น้องค่ะผู้นั่นแน่ผู้นี่แน่ผู้นั่นแน่ผู้นี่แน่ตั้งแต่สมัยอันโปนั่นโปนี่โปลกโปกโปเล็กเป็ก อืมนะคอมมิชชั่นให้ผู้นั่นคอมมิชชั่นให้ผู้นี่โอ้ยเวียนรอบอิมะลึกกึกกือ อันหมู่บ้านอิมะลึกกึกกือหันน่ะ แม่นบอกคุณเสงี่ยมคะ อืม ย่านเขาบ่ได้ เออ ไผมีเสื้อผ้าก็ส่งเสื้อผ้าไปอืมไผมีพริกมีเกลือมีอันน้ำปงน้ำปลาผงชูรสเออก็ส่งไป คิดว่า โอ๊ย นะ เป็นพื้นที่ที่แบบว่าทุรกันดารแบบว่า โอ๊ย เขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะ อุ๊ย innocent มากเลยนะ ไม่ได้เห็นเวน เห็น เห็นตะเวน เห็นตะวัน เห็นเดือน เห็นดาวเนาะ เออ นะ อืม นะ เราก็พยายามช่วยนะคะ อืม แล่นนำโปจนเมื่อย อีหลีค่ะ อืม โปขี้แตกขี้แตน กระแตขี้แตกขี้แตนค่ะ อืม นะ เออ โปอัน กินเข้าไปแล้ว โอ๊ย เห็นฮอดรูจิงปิงก็อัดเข้าไปค่ะ จักกี่โปล่ะค่ะ นะ <laughs> คุณมนเคียนขา เออ ให้ผู้นั้น ให้ผู้นี้ในหมู่บ้านอีมะลึกกึกกือหั่นน่ะ อืม เออ แม่นอีหลีค่ะ คุณศิริศักดิ์ คุณอันวิรศักดิ์ค่ะ นี่ไงคะ เวลานะคะ ไม่มีนะคะ มันดูดีไปหมดนะ นะคะ พูดก็เพราะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ก้มหัวให้ตลอดเวลา ไอ้ที่ก้มหัวนี่ไม่ใช่ว่า อ่า ก้มหัวเพราะยอมแพ้นะคะ รู้จักมีสัมมาคารวะ เขาเรียกว่าก้มหัวนะคะ เออ แต่พอมีขึ้นมา ลอยหน้าลอยตาค่ะ ชูคอค่ะ หยิ่งผยองค่ะ นะคะ อืม ก็ใช่ไงคุณบุญชู เราสงสารตรงนี้ไงคะ คุณ I love you สวัสดีนะคะ เราสงสารตรงนี้ เราอยากได้ตรงนั้น น้ำตาลเปรี้ยวก็ยังพูดเลยนะคะ โอ๊ย กูนั่งร้องไห้ อันน้ำเสื้อแดงๆหั่นน่ะ พี่เจียก็ไห้น้ำเสื้อแดงๆหั่นล่ะน้องน้ำตาลเปรี้ยวจ๋า <laughs> เอาหุยเล่หุย เอาหุยเล่หุย โอ้ย โดดเดี่ยวเดียวดาย ซะเหลือเกิน น่าฉงฉานซะเหลือเกิน โอ้ย ปาดน้ำตา เออ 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 บ่อยู่คือเข้ามา เฮ็ดเซเว เซเว เซเว อยู่ว่าหยังยาย โอ้ย ปาดน้ำตา เอ้ย ปาดน้ำตา เว้ายามใดก็น้ำตาไหล เอ้ย เหลือตนเด้ พี่น้องปองปาย เอ้ย ชีวิตคือมาเศร้ามาหมองแท้ เอ้ย อุ้ย เนาะ อืม เอาตัวเราเนี่ยเข้าไปแทนอีก เอาตัวเราเนี่ยเข้าไป เข้าไปรับบทบาทนั้นด้วยสวมบทบาท นะ สวมบทบาทแทนเขาอีกต่างหากนะคะ เออ มีหนำซ้ำไล่ด่าผู้มีพระคุณอีกค่ะ อีหลีค่ะ น้องสาวอุบล อืม ผู้ใดที่เขาอันเข้ามาลับๆล่อๆแบบว่าบ่ชัดเจนเนาะแต่ก่อนเนาะ มุตุข่อย อืม ซุมอันด่านหน้าด่าเขาว่าซั่น อืม ซุมเขาอีตาแตกตาสวดหมู่นั่น เออ เข้ามาหมู่สิ เขามาห้อมมาล้อม มาจิกมากัด เสาะแสวงหานะ จุดบอดข้อบกพร่องข้อเสียนะคะ โอ้โห ด้านหน้าค่ะ อืม ไปด่าเขา เป็นอะไรเยอะไหมคะ บ่เป็นหยังเยอะดอกค่ะนะคะ อืม นะ ไม่ได้เป็นอะไรเยอะ คุณน่ะเป็นอะไรเยอะหรือเปล่า อืม ห่าสัวมึงเอ๊ย ตั๋วกูคัก ๆ <chuckles> นักกิว นักกิวฟังดีๆนะจ๊ะ นักกิวหรือนักเกล อืม หรือว่ามิเกล หรือว่ามักเคล <laughs> โอ๊ย บ่ได้แซะเด้อค่ะ บ่ได้แซะ บ่ได้แซะ เราก็เว้าไป อืม เราก็เว้าไปถึงบันลือโลก บันลือไล บรรลัยกัลป์นะคะ เพราะว่าฟังว่าบรรลัยกัลป์บอกว่าให้ออกมาคานขอโทษว่าซั้นว่า ฮ้วย อืม <laughs> นิชา <laughs> นะคะ นะ ก็ ตามนั้นนะคะ ตามนั้น อืม พี่เชียร์สงกระสัยไงคะว่า เอ๊ะ มันผิดร้ายแรง จะต้องออกมากราบคานหมอบไหว้ ทำขันธ์ห้าขอโทษ อย่างงั้นเหรอ เออ เพราะว่าในเมื่อสิ่งที่เราได้สมมุตินะ สมมุติที่พี่เชียร์ได้มาเนี่ยนะคะ พี่เชียร์ได้มาจากแม่ผู้ใหญ่ใจดีเขามอบให้นะคะ มันเป็นเรื่องเราระหว่างเรากับแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะ แม่ผู้ใหญ่ใจดี ณ ชั่วโมงนั้นเขาเต็มใจให้นะคะ แล้วพี่เชียร์อาจจะแบบว่าไม่ซื่อสัตย์ เออ อาจจะไม่ซื่อสัตย์เนาะ เออ นะคะ สมมุตินะ สมมุตินะคะ อาจจะแบบว่า เออ มองทางขวาก็มีแม่ผู้ใหญ่ใจดี มองทางซ้ายก็มีแม่ผู้ใหญ่ใจดี เออ กูอยากได้ทั้งสองแม่ผู้ใหญ่ใจดีเลยเว้ยเอ้ย นะ อ่า แม่ผู้ใหญ่ใจดีขวาก็บอก แม่ผู้ใหญ่ใจดีซ้ายก็บอกใช่ไหมคะแอดหนิงจ๋า เออ อ้าว ทำยังไงได้ก็ในเมื่อความสมัครใจของแม่ผู้ใหญ่ใจดี เออ อยากได้อะไร อยากให้ช่วยอะไรไหมลูก เออ อยากให้ช่วยอย่างนี้ อยากให้ช่วยอย่างนั้น อ้าว แม่ผู้ใหญ่ใจดีฝั่งขวาก็ให้มา ฝั่งซ้ายก็ให้มา มันเป็นเรื่องระหว่างแม่ผู้ใหญ่ใจดีกับพี่เอเชีย มันไม่ใช่เรื่องของคุณวีรศักดิ์ เออ คุณวีรศักดิ์บอกว่า อ้าว ทำไมมึงไม่บอกไปตรงๆกับแม่ผู้ใหญ่ใจดีล่ะ ว่ากูได้ฝั่งแม่ผู้ใหญ่ใจดีฝั่งขวาแล้วไม่ใช่ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมึงจะเอาทำไม เออ นะ พี่เชียร์ก็เลยบอกว่า อ้าว คุณวีรศักดิ์ที่คุณวีรศักดิ์ คุณวีรศักดิ์ยังเอาทั้งขวาทั้งซ้ายทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะ เออ นะ ฉันจะเอาทั้งขวาทั้งซ้ายมันก็จะเป็นไรไปล่ะ เออ เพราะแม่ผู้ใหญ่ใจดีเขาเต็มใจจะมอบให้ ดึกดื่นเที่ยงคืน โอ๊ย <laughs> เออ เอเชียเอาแค่ขวากับซ้ายนะ อืม แต่คุณวีรศักดิ์อะนะ สมมุตินะ ขอใช้นามคุณวีรศักดิ์หน่อย อุ้ย คุณวีรศักดิ์วีระยิ่งเลยนะคะ ยิ่งกว่าเอเชียอีก ซ้ายขวาไม่พอใจนะคะ ข้างหน้าข้างหลังกูก็เอาหมด เผลอๆข้างเทิงข้างล่าง มีมาอีกไหม มีมาอีกบอ เออ แขวนหอยตองแตงตองแตงมาก คือถุงน้ำน่ะนะ ดึงเฝ้าดึงเอาวะสัน อืม อยู่ข้างล่างใต้ป้องไปถุนบ้าน มีอีกบอ ว้าย เฝ้าย้อนขึ้นมา แง่ขึ้นมา เออ ป้องแต่ถุนบ้านมันห่างๆเนาะ เอายอดขึ้นมา เอาแง่ขึ้นมา แง่ขึ้นมา เร็วๆๆๆ มีคนเห็นบ่ ซ้ายขวามัน เออ ซ้ายขวาอย่าเฝ้าเห็นเด้อ กูสิเอาข้างล่างก่อน เว้าอีหยัง มันก็ไปกระทบต่อของนี่ๆเนี่ย เขาเอิ้นว่าอี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ขว้างงูไม่พ้นคอน่ะนะคะ อืม คุณจูพิกา เอาอีหลีเด้สาวอุบล ถ้าจะพูดว่าอะไรนะคะ พี่เชียร์คิดว่าสิ่งที่พูดออกมาเนี่ยนะ นะ มันเป็นการกระทำที่เราเคยนะคะ ผ่านประสบการณ์นั้นล้วนๆ จังสั้นเว้าบ่ได้ดอกค่ะ ถ้าคนบ่ฮู้บ่เว้า ต้องคนฮู้เขาจังเว้า สังเกตดูสิคะว่ายูทูบเบอร์แต่ละคนแต่ละคนที่ออกมาพูดอะนะคะ นะ ที่ออกมาบรรยายออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ นะ โดยเฉพาะคนที่เขาซื่อนะ นะคะ คนที่เขามีความจริงเนี่ย เขาจะเอาความจริงมานำเสนอ เขาจะไม่บิด จะไม่สร้างเรื่อง นะ มายังไงก็มาอย่างนั้น ไม่มีเมนูนะคะ เมนูมาหาเอาข้างหน้า เอาอีหลี สิ่งไหนที่ตัวเองเคยทำมาแล้วนะคะ สิ่งไหนที่ตัวเองเคยทำมาแล้ว เอ้ย กูผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาก่อน กูเลยรู้ไง เลยพูดได้ถูกทุกคำ ไม่มีเพี้ยน ไม่มีผิดนะคะ นะ พี่เชียร์ถ้าพูดไปเยอะกว่านี้เนี่ยนะ ถ้าพูดไปเยอะกว่านี้ พี่เชียร์กลัวว่าโดนหยุมแน่ๆ <laughs> โดนหยุมแน่ๆ อืม ก็ถึงได้ว่าถ้าได้อีหยังให้อุบเอาไว้อย่าปาก อย่าติงคิง เออ อย่าติงคิง เว้าโลดว่าติ เออ แม่นบ่แอดนิง ได้หยังให้เงียบเอาไว้อย่าติงคิง เออ คันติงคิงแล้วมึงตายโลด นะ มีเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ อาจจะไม่เกี่ยวข้องหรอก แต่มันก็ใกล้เคียงนะ เรื่องมันมีอยู่ว่านะคะ มี เอ่อ ร้านค้านะคะ เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะคะ แห่งหนึ่งใน อ่าณ เมืองเมืองหนึ่งนะคะ เขาก็เปิดช่องขึ้นมานะโอ้ช่องนั้นก็รู้สึกว่ามี เอฟ ซี เข้าไปโอ้ให้การนะสนับสนุนต้อนรับด้วยความยินดีกระฉับกระเฉงนะคะเออนะเพราะว่าอะไรเขามีหน้ามีตาทางสังคมด้วยนะคะ นะมีหน้ามีตาทางสังคมอย่างเดียวไม่ใช่นะ เขามีเงินด้วยอืมนะคะนะแล้วเขาก็มี power ด้วย ความน่าเชื่อถือเขามี เอฟ ซี ก็ปุ้ยหลั่งไหลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ้าวซื้อหินปูนดินทรายอ้าวเสาเอาหลังคาไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นนะเออบ่พอใจเขา ตักทรายกลับไป ตักหินกลับไปอืม เหล็กเนี่ยมาไว้เฮ็ดหยังสานิมมันขึ้น อืม ทรายเนี่ยเอามาไว้เฮ็ดหยังฝนตกมามันก็ละลายเบิด เออ โอ้ยพี่น้องปองปาย พี่จะเห็นตรงนั้นนะพี่จะอุ้ยสะอึกเลยอะนะหนักไปยิ่งกว่านั้น นะคะหนักไปยิ่งกว่านั้น อันนี้ไม่รู้ว่าแอดหนิงหรือแอดเปรี้ยวอาจจะรู้มาหรือเปล่าไม่รู้นะคะอันนี้เราเล่าสู่กันฟังนะ ตื่นบักตีสี่ตีห้าโน่นลุยไปเลยห้าแมนห้าแมน ไฟแมน ไฟแมนบุกถึงรังเลยค่ะ นะไฟแมนบุกถึงรังเลยค่ะอืม รังอีหยังบ่ฮู้ข่อยบ่รู้อีหยังอืมบ่ข่อยบ่รู้ว่ารังอีหยังรังกระดาษหรือว่ารัง รังผึ้ง <laughs> หรือว่ารังแตน <laughs> เซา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 เฮ็ดจังซี่บ่ได้ดอก อืม ข่อยมีหน้ามีตาอยู่นี่เด้อืมเฮ็ดหยังข้ามหน้าข้ามตาบ่ได้เด้อืม คักโพดเห็นบ่ <laughs> แอดหนิง <laughs> เจ้าหูหลายกว่าข่อยอีก ข่อยช็อกซีนีมาเลยอ่ะอืม คนอยู่ในหันล่ะเขาเว้าให้ข่อยฟังอ่ะ <laughs> คนอยู่หันล่ะ <laughs> แต่ข่อยบ่บอก เออ นะ โอ้ย เซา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 ว่าซั่นว่าอืม ข่อยเป็นคนดังข่อยมีชื่อเสียงเด้เฮ็ดหยังคำหน้าคำตาบ่ได้ดีนี่คันได้เป็น อันเครือสาธนญาติวงศาธนญาติราชนิกูลเด้เนี่ยอืมนะอืมคนดังของประเทศ ถ้าอยากได้หยังเดี๋ยวสิมาบอกเอง ห้ามโซโล อืม